คุณไม่ควรจะอยู่ที่นี่นะ เรารอ player บางคนโหลดกันดีกว่า ใครมันไม่โหลดวะ ผมก็โหลดแล้วนะทำไมเหลือแค่4คน เกมนี้เป็นเกมเนื้อเรื่องอีกเกมหนึ่งใช่ไหม มันก็เหมือนเกมอื่นนะ ก็คงงั้นแหละมั้ง แต่ว่าที่นี่มันชื่อว่า campsite นี่ แต่ว่าทำไมพวกเรายังอยู่ในลิฟต์อยู่ทั้งที่มันเป็นสถานที่แคมป์น่ะ เอาล่ะ ก็มาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะ นี่เดี๋ยวแม่งจะ spoil ปิดแม่งเลย <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นเหรอ จะเกิดอะไรขึ้นเหรอ อุ๊ยลิฟต์เปิด เฮ้ยฉากสวยแต่ผมปรับภาพเต็มยังเอ้ยปรับเต็มแล้วนะฮะ โอ้ฉากโคตรสวยเลยครับคุณผู้ชม เออหืออ้าว เอ้ยเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ฮัลโหลทุกคน ฉันชื่อว่าเจอรี่ และที่นี่มันก็สวยนะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักพวกนายด้วย วันนี้เราจะไปแคมป์กัน เจอรี่หยุดพูดมาก เออ นี่เห็นไหมไม่มีใครอยากไป ดูไม่มีใครอยากไปแคมป์ ไม่มีใครตื่นเต้นเลยเหรอที่จะไปแคมป์น่ะทำไมอ่ะ เพราะว่าที่นี่มันไม่ใช่เกม camping เกมแรกที่เราเคยเล่นไง แต่ว่าอันนี้มันต่างกันนะ เออ เฮ้ยเจ๋งนะ โอเค ตามฉันมาแล้วกันเพื่อน เนี่ยฉันจะไปโชว์ให้พวกนายเห็นทุกอย่างเลย โอเคครับ โอเค พาไปไหนอะใช่ไปด้วยใช่ไหม ก็เดิน ลงน้ำได้ไหม มีกบด้วย ลงน้ำได้มั้ยโอ้รำคาญเสียงเพลงมากเลยอะทุกอย่างที่นี่มัน พูดยังไงดี ดูสิ เดี๋ยวยังแปลไม่ทันเลย ทุกอย่างที่นี่นะมันปลอดภัยแล้วก็สวยงาม ดูไอ้กบนี่สิน่ารักมากเลย น่ารักมากใช่ไหมล่ะ เปิดเสียงก่อน บางทีแล้วธรรมชาติก็อาจจะโหดร้ายกับพวกเราได้นะครับพี่ รีบไปกันเถอะ รีบไปต่อได้แล้วเหลือ3คนละ โอเค เกม camping มีหลอดเลือดด้วย ยินดีต้อนรับสู่ที่นี่ 99% ไม่มีผีแน่นอน เราอยู่ที่นี่แล้ว Spooky Wood ครับพี่ ที่เนี่ยมันสถานที่ที่ปลอดภัยและเงียบสงบมากเลยนะ ไปกันเถอะ โอเค ถ้าพี่พูดงี้ผมเชื่อพี่ก็ได้นะฮะหวังว่าผมจะไม่เจออะไรแปลกๆนะคือตรงนู้นคนหนึ่ง แล้วทำไมทำหน้างั้นนะ อ้าวทำไมเพลงเงียบวะอ้าวเฮ้ยเหลือ2คน เป็นอะไรเหรอเจอรี่ ฉันได้ยินบางอย่าง บางคนมาที่นี่กับพวกเราจุดๆเฮ้อ ปีศาจอ้า ทุกคนวิ่งเร็ว วิ่ง วิ่ง โอ้นั่นมันบ๊อบน่ะอ้าวเดี๋ยวนะนั่นบ๊อบน่ะไม่ต้องห่วงหรอก ก็ เขาเป็น monster ที่รักความสงบนะเดี๋ยวใช่เหรอวะมันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยอย่าพูดนะสิ นายทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะอย่าไปด่าเขาอย่างนั้น แต่ว่าเขาไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่สิเชือกมันน่าจะขาดนะ ยังไงก็ตามนะฉันจะไปมัดเขาอีกรอบหนึ่งอะมาที่นี่สิบ๊อบมากับพวกเรา โอเคอ้าวบ๊อบเพื่อนบ๊อบเฮ้ยพวกเรามาถึงนี่แล้วมาถึงที่นี่แล้วข้างในมีอะไรบ้างเอ่ยบ๊อบอาจจะไม่ทำร้ายใครหรอกนะตอนนี้น่ะตอนนี้ด้วยโอ้โหดูคำพูดคนเราแน่ใจเหรอบ๊อบเอ้ยฉันแน่ใจสิโอ้ยเจอรี่พูดงี้ก็น่าภูมิใจหน่อยเนี่ยฉันจะพาไปดูแคมป์ต่อนะครับพี่ที่นี่คือที่พัก มันคือกระท่อม แต่ว่าวันนี้จะมานอนข้างนอกทำไมอ่ะทำไมไม่นอนข้างในวะ แต่ทำไมอ่ะ ตามฉันมาฉันจะพาไปดูห้องนอนห้องอาบน้ำหยอกหยอกหยอกที่อาบน้ำนะครับ bathroom โอ้โหอยู่ไกลขนาดนู้นเหรอใกล้ถึงแล้วเอ้ยบ๊อบวิ่งเร็วเกินเอ้ยไม่ใช่บ๊อบเจอรี่โทษโทษนี่ห้องน้ำเหรอ เดี๋ยวทำไม map มันคุ้นๆจังวะนี่คือ what the fuck นี่คือที่อาบน้ำมาที่นี่ก็ได้นะถ้านายอยากมันไม่ใช่ bathroom มันเป็น toilet เฮ้ยเจอรี่ฉันคิดว่ามีบางคนอยู่ข้างในอะ What the fuck bro มันเอาอีกแล้ว ไอ้นี่มันใครเนี่ยฉันไม่รู้น่ะ bye bye ออกไม่ได้ด้วยอ้าว bro ไปไหนอ้าวเขาไปแล้วเหรอ เขาไปไหนอะ แล้วเขาไม่ล้างมือด้วย โอเค ลืมไปเถอะเรื่องนี้เนี่ย ลืมไปเถอะ มันไม่มีเรื่องน่าเป็นห่วงหรอกนะ เฮ้ยใช่เหรอ โอเคก็ จริงๆนี่ไม่ใช่ห้องอาบน้ำนะครับ มันเป็นห้องมันเป็นห้องน้ำอ่ะถ้าเป็นห้องอาบน้ำต้องมีฝักบัวมีอะไรใช่ไหมล่ะ อย่าลืมนะว่าใกล้มืดแล้วพวกนายก็ไปเดินเล่นแถวแคมป์ก่อนก็ได้นะ โอเคอยากรู้มากเลยแม่งไปไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่แกทิ้งโน้ตไว้ด้วยโอ้โหไอคนเมื่อกี้ทิ้งโน้ตไว้ชิบหายแล้วโอเคเดี๋ยวผมต้องหาทางออกใช่ไหม คือผมไม่มั่นใจไอ้เจอรี่เนี่ยคนแรกเลย ผมไม่มั่นใจแม่งคนแรกเลย นะโอเคผมต้องหาทางออกนะทางนู้นไม่รู้ว่าออกได้ไหมแต่ว่าคือคนเมื่อกี้มันเตือนเราว่า รีบออกไปให้เร็วที่สุดนะครับในขณะที่นายยังทำได้นั่นแหละก็คือแบบรีบออกไปอ่ะ รีบแบบออกไปจากที่นี่ใกล้มืดแล้วเราต้องหาฟืนนะแล้วก็ที่จะมาจุดไฟ เราหาฟืนอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะที่นายจะไปหาฟืนมาจริงเหรอแล้วนายไม่ช่วยเหรอฉันเหรอ ทำไมเขาไม่มาช่วยเราหาฟืนวะใช่ใจนั่นแหละทำไมไม่มาช่วย โอเค อ่ะช่วยแล้ว แค่เนี้ย ช่วยแล้ว ฉันทำแล้วส่วนของฉัน ทีนี้ก็ถึงตาของนายแล้วไปหาฟืนมาเฮ้ย สวัสดีเพื่อนอ๋อต้องเก็บอย่างนี้เดินไม่เก็บนะฮะเดินไปเหยียบเลยนะครับ ผมว่ารีบหนีในตอนที่เราหนีได้ดีกว่านะฮะ ตอนนี้เขาให้ไปหาของเข้าได้ไหมเข้าไม่ได้นะฮะเอ๊ะทางนี้ไปได้ไหมทางไปไม่ได้เลยชิบหายแล้ว เฮ้ยฟืนไปไหนหมดฟืนไปไหน พี่เอาฟืนไปไหนแล้วอ่ะคือคนเมื่อกี้มันเตือนเรานะว่าให้เราออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดแต่ว่าผมไม่รู้เลยว่าจะออกไปยังไงมันจะออกไม่ได้แล้วนะฮะโอเคคนนี้ก็เดินหาฟืนให้เรานะครับโอเคตรงนี้มีอยู่ ปึ๊บเก็บไปนะฮะขาดอีก2ชิ้นเองหาไม้ นะครับ ถ่านไม้ภาษาอังกฤษนะครับคือ charcoal นะครับแต่ว่าถ้าเป็นถ่านหินนะครับคือ coal ธรรมดาเลยนะ coal เรียบๆเลยนะครับไม่มีเลยแล้วฟืนไปไหนวะเฮ้ยโอ้ตรงนู้นเลยเหรอ ไกลอยู่นะ เดินไกลเลยอ่ะ ได้ละ Objective complete นะครับ ดีมาก โอ้ก็มืดแล้วนะครับ โอเค มืดแล้วไม่เป็นไร แล้ว ทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วบ้านล่ะ ก็ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ กินแซน มันต้องมียาพิษแน่เลย แซนด์วิชนั่น กินนะ ผมไม่กินอ่ะ ผมคนนึงไม่กินอ่ะ ผมคนนึงไม่กินอ่ะ ถึงกินไม่กินหนึ่งในพวกเราก็ต้องโดนแซนด์วิชอยู่ดี เอ้ย โดนยาพิษไม่ใช่โดนแซนด์วิชไอ้บ้า แต่คอนเซปต์เกมนี้แปลกนะ เดี๋ยวนะ แซนด์วิชมันมียาพิษ โอ้ไม่ คุณได้กินมันหรือเปล่า ไม่ ผมไม่ได้กิน ผมถือเฉยๆ จริงเปล่า จริงเปล่า มียาพิษจริงเปล่า ไม่ แค่พูดเล่นน่ะ โอ้โห งั้นพูดเล่นผมกิน ไม่ตลกเลยนะเพื่อน ไม่ตลกเลย ฉันก็แค่จะทำให้ทุกคนกลัวแค่นั้นเองอ่ะ จุดจุดจุด หน้าผมก็ยังยิ้มเหมือนเดิมเนาะ เอาล่ะ ฉันต้องไปห้องน้ำแล้วนะ นั่นอีกแล้ว อีกแล้ว เดี๋ยวฉันกลับมาอีกแล้ว ไอฉากไปห้องน้ำนี่แหละ ไอฉากไปห้องน้ำนี่แหละ ตัวดีเลย ตัวดีเลย ดู ไอฉากไปห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยวจะมีผีโผล่มา คอยดูนะ ไม่บ๊อบก็หลุดมา เชื่อดิ เชื่อ เชื่อไหม เชื่อ จริง มืดแล้วอะ แต่ว่า นั่ง นั่งดีกว่า นั่ง เพื่อน เพื่อนมานี่เพื่อน เพื่อนไปไหน เพื่อนจะเข้าบ้าน ก็ เอ้ย ฉันบ๊อบหาย ฉันเริ่มคิดแล้วนะว่าเกมเนี่ยมัน ฉันคิดว่าเกมเนี่ยมันสงบสุขอะมันไม่น่าจะมีผีหรอกมั้ง ก็คิดว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น นั่นมันอะไรวะ บ๊อบ บ๊อบไม่เอานะ นายอยู่นั่นไหมเจอรี่ อะไรเครียดจริงๆเลย โอ้ย บ๊อบ โอ้ นั่นมันบ๊อบ ไม่ มันไม่ just บ๊อบแล้ว มันไม่ใช่บ๊อบแล้ว เฮ้ยบ๊อบ นายมาที่นี่ทำไมอะ ไม่ มันจะมาตามฆ่าพวกเราเนี่ย ผมไม่เชื่อในเกมนี้หรอก ผมไม่เชื่อหรอก ฉันคิดว่าเขาพูดไม่ได้นะ ช่วยด้วย ช่วยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยบ๊อบ เป็นไรเพื่อน เกิดอะไรขึ้น บ๊อบ โอ้กระต่ายน้อง นั่นมันแค่กระต่ายนี่ ฮ่าฮ่าบ๊อบ นายกลัวแรบบิทอย่างนั้นเหรอ นายกลัวกระต่ายใช่ไหมล่ะ เฮ้อ มันมีใครบางคนอยู่ที่นั่นเลยนะ อุ้ย เอ้ยคนนี้ผมเชื่อเขาอะ ผมเชื่อเขานะ แต่ว่าโอ้ย เราต้องเข้าไปในกระท่อมผมเชื่อเขานะแต่ว่าเขาไม่น่าจะทำอย่างนี้เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยไปในกระท่อมอ่ะ เฮ้ยขึ้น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  ผมเชื่อเขานะเขาบอกว่าให้เราออกไปเท่าที่ทำได้บ๊อบไม่บ๊อบบ๊อบ บ๊อบ ให้บ๊อบเข้ามาไหม บ๊อบเข้ามา เข้ามาเถอะบ๊อบ บ๊อบเข้ามาบ๊อบเข้ามา ใช่เหรอแต่ว่าเขาบอกไอคนหน้ากากนั่นมันบอกว่าให้เราออกไป ท่าที่เรายังทำได้นะรีบเข้ามาเลยบ๊อบใช่เหรอผมรู้สึกว่าไอเนี่ยตัวปัญหาเจอรี่เนี่ย เอา อ้าวหวัดดี โดดด้วย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจอรี่ แล้วทำไมบ๊อบถึงมาอยู่ในนี้เนี่ย โอ้ยขอโทษนะเมื่อกี้ผมทำโทรศัพท์ตกนะครับเราถูกคนใส่หน้ากากโจมตีแล้วพวกเราก็วิ่งเข้ามาในกระท่อมนี้ไงล่ะแล้วบ๊อบก็ตามเราเข้ามาผมก็เลยให้เขาเข้ามา โอ้นั่นมันเรื่องน่ากลัวเลยนะเนี่ย ไม่น่ากลัวเท่าเองไปห้องน้ำหรอกแต่คนใส่หน้ากากเขาก็บอกว่าให้เราหนีไปตอนที่เรายังทำได้นะครับผมหาอะไรดูก่อน Easter egg มีไหม โอเคดูนี่สิ เรามานอนในนี้ก็ได้นะถ้าพวกนายกลัวเนี่ยมันไม่มีเรื่องที่น่ากลัวหรอกนะถ้าเราจะนอนในนี้ที่นี่มันปลอดภัย 99.99% เลยนะ จุดๆบ๊อบ ตอนนี้เรารีบไปนอนดีกว่า ผมเชื่อบ๊อบนะเอ้ยอย่าให้มันนอนไม่ผมไม่เชื่อละคือผมไม่เชื่อใครเลยสักคนยกเว้น player ด้วยกันเนี่ยคือผมไม่เชื่อใครเลยสักคนน่ะยกเว้นแบบ player ด้วยกันน่ะเข้าใจปะคือไอคนนั้นมันก็แบบบอกว่าเราควรจะหนีไปเท่าที่เราทำได้นะแต่ว่าก็ พยายามเอามีดแทงเรานะครับ เอาไม่เป็ดด้วยแต่ว่าบ๊อบก็เนี่ยไอ The Burger Guy เนี่ยน่าจะใช่นะคนเดียวกัน ฉันมีฝันร้ายน่ะโอ้โอเค โอเคในฝันร้ายเพื่อนเราไปนอนกันดีกว่า เนี่ยผมว่าไอ้ Burger Guy เนี่ยคือคนที่มาแทงเราแน่เลย ฉันนอนไม่ได้ ฉันต้องไปเอาหมีแล้วหมีมันก็อยู่ในห้องน้ำแน่เลยโอ้โหไกลนะ เอาจริงดิ ใช่คือผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้คนที่มันเอามีดไปปักไว้ข้างหลังอะ เขาเตือนเราด้วยความหวังดีหรือว่าเขาขู่เราว่าให้เราหนีไปนะครับเอ้ย ฉันต้องการมันนายต้องไปเอามาให้ฉันบ๊อบเพื่อน ไม่บ๊อบเพื่อนไปกับเราด้วยเปล่ามีนักฆ่ารออยู่ข้างนอกก็รอที่จะฆ่าเรานะ พวกเราเนี่ยต้องไปเอาหมีมาให้แกเหรออย่างแรกเลยนะมันไม่มีนักฆ่า ไม่บ๊อบอยู่กับบ๊อบดีกว่า อย่างที่สองเลยนะฉันนอนไม่หลับถ้าไม่มีหมีนั่นน่ะและถ้าฉันนอนไม่หลับเกมเดี๋ยวมันก็จะไม่ไปต่อ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ฉันจะรอที่นี่นะ โอเค คือเพื่อนก็จะไปกับเรานะฮะ เราหนีได้ไหมเราหนีได้ไหมเราหนีได้ปะ หนีได้ไหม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  หนีไม่ได้ หนีไม่ได้ โอเค ต้องไปเอาหมีให้มันนะฮะเรามีนักฆ่ารออยู่นะครับ ห้องน้ำอยู่นู่น ห้องอาบน้ำนะฮะ ผมจะยังไม่ไปเอาหมีนะ ผมจะไปข้างหลังก่อน มานี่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  ข้างหลังก็เป็นโน้ตเดิมนะครับ ให้เราออกไปเท่าที่เราจะทำได้นะครับปึ๊บ เก็บหมีมาแล้วนะฮะ ทีนี้เราต้องรีบไปที่ กระท่อมแล้วล่ะ โอ้ยผมไม่มั่นใจอ่ะ ผมไม่เชื่อเจอรี่เลยอ่ะ ผมไม่เชื่อบ๊อบด้วย ไม่ค่อยอยากเชื่อบ๊อบเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยไอ้คนใส่หน้ากากมันกลับมาแล้ว บ้าเอ้ย เพื่อน เพื่อนรีบมาหาเพื่อน เพื่อน เพื่อนมันตามมาแล้วเพื่อน เฮ้ย เพื่อนโดนแน่ โอ้ย what the fuck มีปืน โอ้ my god มานี่เร็วเข้ามาเข้ามา เข้ามา โดนยิงเลย 2-3 นัด พวกเราเดี๋ยวโจมตีอีกแล้ว ไม่เห็นหลอดเลือดเหรอว่ามันลดเนี่ย แล้วรอบนี้มันก็มีปืนด้วย เข้าใจไหมเจอรี่ ปืนอย่างนั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่ได้ยินเสียงปืนหรือไงวะ ไม่ ฉันกำลังคุยกับบ๊อบ แต่ว่าบ๊อบมันพูดไม่ได้ นั่น เห็นไหม คิดเหมือนผมเลย ยังไงก็ตามนะเท็ดดี้ เอ้ย เจอรี่ นี่คือหมีของแก ไปนอนได้ละ ขอบใจ ไม่ต้องมาคุยกับผมอะ ผมไม่มั่นใจเจอรี่อะ เจอรี่นี่แหละ ตัวดีเลย เชื่อไหม ตัวจี๊ดเลยอะ ฉันรักนาย โอเค เจอรี่ ไปนอนกันเถอะ โอเค ตื่นแล้วนะครับ แล้วเจอรี่ก็ไปคุยกับบ๊อบนะครับ เช้าแล้ว แล้วก็ฝนก็จะตกด้วย เจอรี่ไปไหนอะ นั่น คุยกับบ๊อบอยู่ ฉันคิดว่าเราต้องตามหาเขา เจอรี่ก็อยู่ข้างล่างไง พวกคุณตาบอดกันเหรอครับเพื่อนๆ ตัวนี้เข้าได้ไหม เข้าไปได้เหรอ เอ้า ผมอยู่ข้างนอกอยู่เลย เอ้ย ผมอยู่ข้างในอยู่เลย นายแน่ใจเหรอ ใช่ ตึงๆๆๆแล้วก็เดินไป <sighs> My God บ๊อบบอกว่าที่เนี่ยมันอันตรายเกินไป ฉันไม่เข้าใจเลย ใช่ไง เกิดอะไรขึ้น โอ้เจอรี่เอ้ย นั่น ฝนเริ่มตกอีกแล้วอ่ะ เข้าไปข้างในกันเถอะ โอเค เฮ้ย ผมตามบ๊อบไปได้ไหมอ่ะ ผมรู้สึกว่าบ๊อบแบบฉลาดมากเลยนะ อ้าว ผมเดินได้ด้วย What the fuck ฮัลโหลเพื่อนยาฮูโอเค มีชั้นใต้ดินนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ลงไป มีชั้น2นะฮะต้องรอที่นี่จนกว่าฝนจะหยุด แต่ว่าไม่เป็นไร เหมือนที่ฉันพูด ที่นี่มัน 99.9% ปลอดภัย 99.9 นั่นไง ว้าว นี่มันอันตราย ใช่ไง เพิ่งรู้เหรอเพื่อน เจอรี่ โอ้โห ไปอยู่ไหนมาเนี่ย ไปในถ้ำไอ้บ้า เขาบอกว่า 0% ปลอดภัยเองก็จึงจะไป แต่ว่าคุณบอกว่าที่นี่มันปลอดภัยนะ ไม่ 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 ฉันบอกว่ามัน 99.9% ปลอดภัยเว้ย แต่ก็โอเค ไฟก็ รอที่นี่หรือจะรอที่นี่ดีกว่า รอที่นี่ดีกว่า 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 alright โอเค เราไปรอความช่วยเหลือกัน โอเค โอเค แต่ว่าฉันคิดว่าที่นี่ ไอเดียนี้มันก็ไม่ใช่ไอเดียที่ดีนะ ผมว่าเราตายอยู่ในนี้แน่เลย โอ้ ความช่วยเหลือมาแล้ว ใครจะมาช่วยเรา ทุเรศ ตายเลย bad ending แน่เลย สรุปแล้วไอ้คนนี้มันเป็นคนดีหรือคนไม่ดีวะ เอ้า ผมโดนขัง เอ้า เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่มันเป็นสถานที่รกร้าง ฉันเคยเอาของที่ไม่ได้ใช้มาวางไว้ที่นี่ โอ้บ้าเราก็ไม่อยู่นู่น เอาล่ะ ผมไม่ไว้ใจคนใส่หน้ากากแล้ว มีไอ้คนใส่หน้ากากกับพามาที่นี่จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ให้เล่นเกมแบบซอแน่เลยผมเดานะจ๊ะเอ๋ สวัสดี ฉันต้องการที่จะเล่น ปี๊บ อ้าว เป็ด เป็ด ขอโทษทีนะ สัญญาณมันไม่ค่อยดี เพราะว่ามันฝนตกนะเพื่อน จะพูดต่อแล้วนะ ฉันต้องการที่จะเล่นเกม ตอนนี้ ทุกคนก็อยู่ในอันตราย ดูเจ้าเป็ดนี่สิ มันไม่ใช่เป็ดธรรมดา มันคือระเบิด โอ้ my god ตกใจ และถ้าไม่มี และถ้ามีใครสักคนพยายามจะหนีออกจากที่นี่ มันจะระเบิด แต่ว่านายก็สามารถมีชีวิตรอดต่อไปได้ มันง่ายมากเลยนะ คุณต้องแชร์เกมนี้ออกไปให้เพื่อน แล้วก็กดไลค์ เดี๋ยวนะ ใช่เหรอ นี่มันบังคับกันหรือเปล่า ใช่ ใช่ แกมีเวลา1 นาที ถ้าเพื่อนหรือว่าแกหรือใครสักคนหนึ่งไม่ทำ ตุ้ม แกก็รู้ จะอยู่หรือจะอุ๊ฟ <laughs> เลือกเองแล้วกันนะ โอ้ไม่ เจอรี่ นี่มันไม่ใช่เรื่องดีเลย เจอรี่เอ๋ย what the fuck อ้าว แล้วไปยืนรอข้างนอกนะ ถ่ายอยู่นั่นน่ะ เห็นไหม นี่ล้อเล่นปะ ไม่ ไปเลย ไปกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องโจเซฟด้วย โอ้ ให้กดไลค์เกม โอเค ผมกดก็ได้วะ อ่ะ ดู โอ้ คนกดไลค์เยอะชิบหายเลย กดไลค์แล้ว เอ้า ฉันไม่เชื่อเลยแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันจะได้ผลน่ะ เราจะได้ไลค์เยอะมากเลย นี่ไงคนขายเบอร์เกอร์ โอ้เกมนี้ก็จะทำลายสถิติ Adopt Me เจอรี่นี่มันฉลาดจริงๆ ไอ้มาร์ค <laughs> ฮ่าฮ่า เฮ้ย บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบมานี่ เพื่อมาช่วยพวกเรา ฉันคิดว่าเขาภักดีต่อเรา เพราะเราช่วยเขา อะไรวะ เดี๋ยวผมว่าผมไม่ แต่ว่าอย่าลืมที่กดไลค์เกมนี้ ผมกดแล้ว ไม่ต้องกดแล้ว บ๊อบจะมาช่วยเรา ผมว่าบ๊อบไม่ช่วยเราแหละ ผมว่าบ๊อบไม่ช่วย เชื่อผมไหม เชื่อผมเถอะ ผมว่าบ๊อบเนี่ยฆาตกรตัวจริงเลย ฉันคิดว่าฉันได้ยินอะไรบางอย่างนะ เอ้ย บ๊อบ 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 โอ้โห มีคนโทรมานี่เอง บ๊อบ <laughs> ไอ้เกมมันน่ารักจังวะ ฮัลโหล เฮ้ย บ๊อบ บ๊อบ ใช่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  นี่มาร์กเอง มาร์ค มาร์ค ใช่ ผมมาร์กเอง แล้วเขาจะช่วยเรายังไงอ่ะ ไอ้มาร์ค ไอ้มาร์ค ถ้าเขาเปิดประตู ระเบิดจะทำงาน โอ้ไม่ บ๊อบ บ๊อบ อย่าเปิด โอ้ไม่ เราต้องวิ่งแล้ว ระเบิดจะทำงานแล้ว ไม่ต้องวิ่งหรอก เคยเห็น ระเบิดรูปเป็ดหรือไง ฮะ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก บอมน่ะ ระเบิดน่ะนะ เป็นของปลอม แล้วนี่ก็เป็น ending ที่ดี ไปหามาร์กกันดีกว่า เขาจะอธิบายทุกอย่างให้เราฟัง นายกำลังบอกฉันเหรอว่า ระเบิดที่เนี่ยเป็นระเบิดจริง โอเค ถ้าคุณบอกผมตอนนั้นเหรอนะ ผมไม่ต้องไปที่นั่นแล้ว ตุ่ม อ้าว <laughs> โอ้ ไอ้มาร์ค ไอ้เด็กนิสัยไม่ดี จบแล้วนะครับ โอ้โห เอ้ย เกมมัน ไม่น่ากลัวเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ เกมนี้สนุกมากเลยนะครับ ก็เป็นเกมที่ดีนะฮะ เกมคือตอนแรกมันจะทำให้เหมือนแบบเป็นฆาตกรอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเกมมันก็แค่แบบปั่นเราเล่นๆนะครับ ขอบคุณที่มาเล่น โอเค ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับคุณผู้ชม คลิปหน้านะฮะ คลิปหน้า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ฮ่าฮ่า ฉันเห็น ending นั่นแล้ว คุณพอใจไหม ผิดหวังหรือเปล่า คุณทำทุกอย่างถูกต้องแล้ว ถ้าคุณไปในถ้ำนั้นน่ะ คุณจะได้ ending ที่ดีกว่านี้ ยังไงก็ตามนะ นี่ตาสัญลักษณ์ของพวกเธอ เอาไปเลย <laughs> แล้วเจอกันใหม่เกมอื่นนะ Sad Ending หรือว่าถ้าคุณเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็ไปทางเลือกในถ้ำนะ ใช่ ลาก่อน ตึ๊ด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  อันนี้ sad ใช่ไหม The End โอ้ย ผมชอบเกมนี้มากเลย เดี๋ยวผมจะมาเล่นอีก ending หนึ่งนะฮะ โอเค โอเคนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม ก็ผมไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วย